สวัสดีค่ะ พบกับจีนแล้วก็ช่องจีนพาเล่นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จีนก็กลับมาแล้วนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าจีนก็คิดถึงทุกคนนะคะ เนื่องจากจีนหายไปนานจีนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำคลิปช้า แต่ว่าวันนี้จีนกลับมาแล้วนะ โอเคค่ะ เนื้อหาหัวข้อวันนี้นะคะ จีนก็จะบอกว่าเดี๋ยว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  ใครมันกระโดดมาข้างหลังวะ เขาคือใครอะเขากระโดดมาหาเราบ่อยมาก เดี๋ยวหยุดก่อน โอเค เลิกขำ จีนจะบอกว่านะคะ หัวข้อวันนี้ที่จีนจะบอกก็คือเรื่องไอเทมต่างๆนะคะ ก็ ทุกคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระเป๋า คือจีนหยุดขำไม่ได้อะ เดี๋ยว โอเค โอ้ย เอาใหม่ จูน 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 โอเคนะคะ เราก็จะมาเข้าเรื่องกันเรื่องไอเทมนะคะทุกคน โอเค เข้าไปแล้วนะคะ เรื่องไอเทมนะคะ ที่จีนจะบอกก็คือทุกคนอาจจะประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระเป๋านะคะ ซึ่งกระเป๋านั้นนะมีพื้นที่จำกัดทุกคน คือของอ่ะ มันจะต้องแบบ เก็บเยอะมากใช่ไหม สำหรับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อ่ะ คือทุกของดูแบบล้วนแล้วแบบมีคุณค่า ซึ่ง เราก็ไม่รู้หรอกว่าคุณค่านี้สามารถทำอะไรได้บ้างใช่ไหม แต่เกมหลักๆของ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อ่ะ คือมันมีแค่ไม่กี่อย่าง ก็คือมีคราฟ มีของแร แล้วก็ขยะใช่ปะ อ่ะ เนี่ย เพียงแค่สามชิ้นเนี่ย คือทุกคนจะรู้เลยว่าของไหนควรเก็บของไหนควรทิ้ง เพราะมันเป็นพื้นฐานของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อยู่แล้วนะคะทุกคน ซึ่งจีนอาจจะไม่ต้องพูดเยอะก็ได้ หรือพูดหมดก็ได้ เพราะบางคนเขาก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วอะ ใช่ไหม ว่าของชิ้นไหนควรเก็บของชิ้นไหนควรทิ้งอะ ทุกคนก็น่าจะดูเป็นอะ เออ จริงๆจีนไม่ต้องทำคลิปนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามีคนเรียกร้องมาจริงๆนะคะ จีนก็เลยต้องทำ โอเค อ่ะ จีนจะมาวันนี้จีนจะอธิบายคร่าวๆเลยนะ คร่าวๆเลยนะคะว่าการเก็บแล้วการทิ้งของของที่นี่เป็นยังไง โอเคค่ะ ของชิ้นแรกเลยนะคะ ที่จะได้มา จีนจะแบ่งเป็นห้าอย่างดีกว่า ห้าอย่างนะคะ ที่ควรมีก็คือ หนึ่ง ของ drop จาก monster ของ drop จาก dungeon อ่ะ อันนี้คือสองอย่างหลักๆ หลักๆเลยนะคะ ก็ที่จีนจะแบ่งไว้ว่ามี drop จากมอน drop จากดัน ซึ่ง drop จากมอน drop จากดันเนี่ย อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ drop จากบอสด้วยนะคะ ซึ่งบอสเนี่ยแหละตัวดี เพราะว่าของชิ้นไหนที่ drop จากบอสมักจะมีมูลค่านะคะ ซึ่งตั้งกันไปว่าของ rare นั่นเอง ส่วนของ drop จากมอนน่ะ ก็อาจจะมีส่วนที่เราจะต้องเอามา craft ต่างๆนะคะ เช่น เอ่อ อาวุธเอ่ย ยาเอ่ย ของแบบสัพเพเหระเอ่ย เยอะๆต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องใช้ของ drop จากมอนด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกมนี้ ใช้จนปวดหัวจริงๆก็คือของ drop จาก quest นะคะ ซึ่ง quest บาง quest เนี่ยมันจะให้เราไปหาอุปกรณ์ใช่ไหมวัตถุดิบที่แบบเขาต้องใช้ใน quest อะแล้วซึ่งจำนวนมันไม่ได้มันไม่ได้น้อยอะทุกคนจริงๆ มันไม่ได้น้อย แล้วช่องกระเป๋าก็มีน้อยมาก น้อยจริงๆคือแบบน้อยอะน้อยเสียงสองเลยจริงๆอะโอ้โหกระเป๋าช่องน้อยอะไรขนาดนี้ เก็บได้แค่นิดเดียวอยากจะแบบ infinity ไปเลย จะได้ไม่เก็บแบบไม่สิ้นสุดอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเวลาของเต็มปุ๊บเราก็ต้องกลับมาบ้านเพื่อเอาของออกใช่ปะมันเป็นภาระอะทุกคน มันมันเหนื่อยต่อเราที่เราจะต้อง warp ไป warp มาแล้ว warp เกมนี้เสียตังค์จริง warp เกมนี้เสียตังค์นอกจากชั้นสามอะที่ฟรี นอกนั้นเสียตังค์หมดเลยทุกคน แล้วเสียไม่ได้เสียธรรมดาเสียหลักร้อยยันพันอย่างเงี้ย oh my god เสียเยอะมาก โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องเราออกทะเลกันไปไกลแล้ว ของที่จีนจะแนะนำนะคะ ก็คือมีอย่าง สาม อย่าง เช่นของจากบอสจากดันแล้วก็จากมอนนะคะ ซึ่งของ drop นั้นน่ะทุกคนอาจจะเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นอยู่ และก็ยังต้องใช้อยู่ นั่นก็คือของที่ไว้ทำ quest นะคะ ของไว้ทำ quest นะคะทุกคน มันจะมี quest quest หนึ่งที่จีนแบบเอือมมากเลยกับ quest นี้ก็คือ quest คุณแกะนะคะ ซึ่ง quest คุณแกะเนี่ยปรากฏตัวเกือบจะทุก map เลยก็ว่าได้นะคะทุกคน และเขามีท่าทางจะนอนแอ้งแม้งแบบนี้ อย่างนี้แหละค่ะ นอนแอ้งแม้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราไปหา red nut blue nut มาช่วยเขาอะทุกคน ซึ่งแบบโอ๊ยไม่ไหวจะเคลียร์ไหม N เอ็น พี ซี ตัวนี้คือแบบ โอ เอ็ม จี มาก คือจีนนอยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้มากเลย คืออย่าได้เจอนะคะตัวเนี้ย ไม่ไหวจะทำภารกิจให้เขาอะแต่จีนก็มีวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะคะ ที่จีนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยแหละ อาจจะเป็นเนื้อหาสำคัญที่ทุกคนอาจจะไม่รู้หรือรู้แล้วก็ได้นะคะ นั่นก็คือเทคนิคทำยังไงนะคะ ให้เราเคลียร์ เอ็น พี ซี ตัวนี้เร็วที่สุด นั่นก็คือการเก็บไว้ในสต็อกหรือคลังนั่นเองนะคะ ถ้าเราเก็บพวก red nut blue nut ไว้ในคลังแล้วบอกเลยทุกคนมันจะง่ายมาก เพราะเราจะไม่ต้องไปฟาร์มตี red nut blue nut กับ map อื่นๆ แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือบางทีเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้ ถูกไหมว่าเขาแบบเออจะไปอยู่ในชั้นไหนชั้นไหนใช่ไหม เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเก็บ red nut blue nut ไว้ในคลังก่อนนะคะ แล้วสะสมนะคะ จินบอกเลยว่าสะสมได้เป็นร้อยยันพันเลยนะ คือแบบสามารถเอาของชิ้นเดียวสะสมเข้าไปเลยนะคะ พวกวัสดุหรือวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเก็บทับกันได้นะคะ แต่ถ้าของชิ้นไหนที่เป็นแยกชิ้นเดี่ยวๆโดดๆแล้วอ่ะ ก็อาจจะเก็บได้แค่ช่องเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นภาระกับกระเป๋าเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วของชิ้นต่อไปที่จินจะแนะนำก็คือ Enchant Fragment นะคะ Enchant Fragment นั้นมีอยู่ สี่ ประเภทนะคะ ก็คือ Fragment Enchanted for Weapon แล้วก็ for Armor for Helmet for Item นะคะ สี่ อย่าง อันนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่า ไอ้สี่อย่างเนี่ยมีมูลค่ามากค่ะทุกคน คือมันมีมูลค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเอาไปขายได้ค่ะ ขายกับ เอ็น พี ซี ในตัวเมืองได้ราคาหลักพัน up เลยนะ บอกเลย ซึ่งเป็นการที่กอบโกยกำไรได้ดีมากเลยค่ะ กับของชิ้นนี้ เพราะฉะนั้นมันหาไม่ยาก มันมีอยู่ใน มันมีอยู่ในนี่เลยทุกคน ทุก map map ทุกแผนที่นะคะ มันจะมีของชิ้นนี้อยู่ ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ ลองฟาร์มแล้วเอาไปขายดูนะคะ รับรองได้ว่ารวยเละเทะเลยค่ะ โอเคค่ะ ของชิ้นต่อไปนะคะ จินก็จะมาแนะนำของที่เรียกว่า เอิ่ม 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 ของที่จินจะบอกแต่ว่ามัน drop ยากมากจริงๆอะ ซึ่งมัน drop ในแผนที่ก็จริงนะคะทุกคน แต่ว่ามัน drop จากบอสค่ะ นั่นก็คือคริสตัล ซึ่งจีนเนี่ยอยากได้มันมากเลย คริสตัลอะ ไม่รู้จะทำเสียงเศร้าทำไม แต่มันก็อยากได้จริงๆนะ คริสตัลมันเป็นอะไรที่หายากมากค่ะทุกคน แล้วมัน drop จากบอสเท่านั้นนะ ทุกคนจะต้องตีบอส แล้วจีนไปอ่านในคอมเมนต์มา บางคอมเมนต์นาง บางกระทู้เขาก็บอกว่า ตีไปพันกว่ารอบ สี่พันกว่ารอบอย่างเงี้ย ซึ่งแบบถามจริง ตีหลักพันกว่ารอบเลยเหรอ ไม่ตียันแก่เลยเหรอฮะ โอเค นั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าจีนก็อยากได้เหมือนกันนะคะ ทุกๆวันนี้ที่จีนเล่นก็ยังไม่ได้เลย ไม่มีตกหล่นแม้แต่มาอันเดียวนะคะ นี่ก็คือของที่ควรจะเก็บไว้ แล้วก็ต่อไปนะคะ ที่จีนจะบอกว่าจีนแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ที่คือ drop จาก map กับ drop จากดันใช่ไหม จีนก็เลยจะบอกว่าของที่ drop จาก dungeon นะคะ ก็คือเป็น fragment ต่างๆเหมือนกัน แต่ว่าเป็น fragment เอ่อ element นะคะ กับ fragment type นะคะ fragment element นะคะ คือเกี่ยวกับพวกธาตุค่ะ แต่ถ้าเป็น type ก็คือเป็นชนิดนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าการเสริมใส่อุปกรณ์นั้นสามารถใส่ธาตุให้อุปกรณ์ได้ แล้วก็สามารถใส่เขาเรียกว่าจุดอ่อนในการโจมตีแต่ละชนิดของ monster ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งจินจะบอกเลยว่าเนี่ยแหละค่ะ แต่ไอ้สองชิ้นเนี่ย จีนขอพูดเลยนะคะว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะทุกคน มันไม่ค่อยจำเป็นต่อพวก beginner หรือว่าพวกมือสมัครเล่นนะคะ อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นของที่ drop จาก dungeon อะ คือถ้าคุณไม่เข้าไป dungeon คุณก็ไม่จำเป็นก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลหกสิบจะแจกของแบบให้เราแบบโอ้โหเยอะมากจริงๆอะ แล้วซึ่งอุปกรณ์ที่เราได้ใส่จาก beginner เอ็น พี ซี ขึ้นไปอะ มันเป็นเลเวลหกสิบทุกคน และอีกอย่างหนึ่งมันมีธาตุให้เราอยู่แล้วใช่ไหมคะ จีรู้สึกว่าดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับการเก็บรักษาของชิ้นนี้เท่าไหร่เลย เพราะว่าเราจะต้องมา craft กับ เอ็น พี ซี นะคะ อืม เลยรู้สึกว่าไว้ค่อยทำก็ได้มั้งตอนเราเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย เราควรที่จะเก็บแบบ เออ quest ตามพวก map อะไรไปก่อนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนมาเก็บไอ้พวกนี้ใน dungeon เท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ ก่อนอย่างอื่นเลยนะคะจีนจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปจีน แล้วก็เป็นกำลังใจให้จีนเสมอนะคะสำหรับวันนี้จีนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ข้อมูลนั้นถูกใจยังไงหรือไม่ถูกใจยังไงก็ฝากติคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จีนด้วยนะคะสำหรับวันนี้จีนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ดูว่าคลิปหน้าจีนจะมีเนื้อหาสาระอะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้จีนต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย